เช้านี้ยังแสนสดใสมีอ่าเมฆน้อยถึงปานกลางแสงไฟส่องยามเย็นนี้ช่างดีเหลือเกินน่ะ
ถุยเมฆน้อยอะไรล่ะครับเมฆแม่งเต็มท้องฟ้าเลยเนี่ย
อ้าวนี่กลางคืนนะเนี่ย
กลางคืนสิครับ
กี่โมงแล้วครับเนี่ย
อาจารย์เอ่อ
ดูเวลาเซิร์ฟ
ตีหลีครับผม
ตีสามสี่สิบห้ายังไม่ตีสี่เลยยังไม่ตีหลี่เลยครับ
ได้แล้วครับ
ขณะนี้เราอยู่กับคุณอ่าคุณ เอ็ม ที ซิกฮานนะครับ
นะครับผมเอ่อแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้เราจะมาเอาไฟฉายตีหัวคนกันนะครับ
ไฟฉายตีหัวใครครับ
ตีมันเอานี่มัน safe zone นี่หว่า
เอ้า
นะครับอย่าง
เอฟโซนตีกันไม่ได้ครับ
เกมนี้คือเกม The War Z นะ
เอ่อ The War Z นะฮะ
ครับเป็นเกม ครับเป็นเกมคล้ายๆกับอ่า DayZ นะครับถ้าหลายคนอุ้ย
เอซี ฮะ อุ้ยมีเกาะ
เฮ้ยมันใส่เกาะออกไปตีมัน
มีเกาะ
ตีได้วะ
ตีไม่ได้ครับ safe zone ครับ ถ้าตีไม่ได้วิดพื้นใส่แม่งวิดวิด
เอา วิ
วิดไม่ได้ วิด
วิ
อุ้ย
มึงก็มีใส่
วิดพื้นวิดพื้น เป็นการแสดงว่าเออเราเป็น friendly นะครับมิตรภาพ
friendly การแสดง friendly เขาต้องทำกันอย่างนี้เหรอ
ทำอย่างนี้แหละครับวิดพื้นเนี่ยครับ
นะครับหลังจากที่ใครเคยได้ดู DayZ อะนะ DayZ Survival Series อะไรของพี่เชฟพี่เชฟแกนะครับแกตั้งชื่อได้
ครับ
ตั้งตั้งชื่อได้ห่วยมากเลยครับมันต้องตั้งชื่อว่าอะไรวะต้องตั้งชื่อให้เก๋กว่านี้ครับโดยการตั้งว่า
ยังไงล่ะครับ
WarZ Part หนึ่งครับ
บอส
นี่
ถุย
นี่คือ WarZ Part หนึ่งนะครับ
มันเก๋ก็ตรงไหนเนี่ย
ถ้าใครเคยได้ดู DayZ ของพี่เชฟเขา มันจะเป็นเกมแนวอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร
Survival ครับน่าจะเรียกว่า Survival นะผมว่า
Survival เหรอ เอ็ม เอ็ม โอ
เอ็ม เอ็ม โอ ใช่ เอ็มเอ็ม
เหมือน
โอ Survival นะ
เหมือนในเกมออนไลน์แต่เปลี่ยนจากตีมอนมาเป็นตีซอมบี้แล้วก็หาของใส่ตัวเอา
ผมว่าซอมบี้มันตีเราแรงมากเลยนะครับเกมนี้
<laughs> แล้วไอ้ห่านี่เขาเป็นใครเนี่ยเขามาเดินตามเราทำไมเนี่ย เขา
ส่องไฟใส่มัน นะครับเกมนี้จริงๆเวลาส่องไฟใส่หน้าเนี่ย มันทำให้เรามองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
แล้วมันจะส่องผมทำมะเขืออะไรครับคุณส่องมันดิ
อ้าวส่องมัน
เขาโอ้โห
มันเป็นใครครับ
หน้าเขาเหมือนคริสเตียนเบลเลยครับ
ใครครับ
ใครไม่รู้ไปเออ มันเมื่อไหร่จะออกจาก safe zone ครับเนี่ยผมว่ามันดักเก็บเราอยู่แน่เลยเนี่ย
โอ้แต่ safe zone นี่ก็เดินไกลเหมือนกันนะครับกว่าจะออกก็คงจะเขียนวงกลมสีแดงนะครับถ้าคุณกด map ขึ้นมานะครับ
ขณะนี้เราอยู่ที่ที่ไหนครับเนี่ย
เอ่อ Castle Pain ครับหรือพายวะ น่าจะเป็นอ่านว่าพายแล้วกัน Castle Pie ครับ
หลังจากที่เรา หลังจากที่ผมได้ดู DayZ ของพี่เชฟนี่เขามันต้องระวังตัวมากครับเกมนี้ครับฉะนั้นเราต้องคาน นะครับ
แล้วเมื่อไหร่จะถึงใครซองกู
คานคานคานจนกว่าจะไปถึงไปล็อกกี้ฟอร์ด
นะครับเราจะไปล็อกกี้ฟอร์ดกันเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่าถนนหลวงแปดสิบห้านะใครแม่งส่องกูวะ
ไอ้ข้างหลังนี้เขาบอก I am not bandit
I'm not bandit
not not bandit
not bandit
เขาบอกว่าเขาเขาบอกเขายังเรียนไม่จบ
ยังเรียนไม่จบนะครับ
<laughs> ไม่ใช่เขาบอกเขาไม่ใช่บัณฑิตเขาไม่ใช่พวกเออ
อ๋อโจรโจร
เขาไม่ใช่พวกโจร
ขโมยขโจรนะเดินทำอะไรกันสองคนครับมีเกาะ
นะ เขาถามว่าเราชื่ออะไรครับ เราชื่อเอ่อมิสเตอร์สกอต
มิสเตอร์
มิสเตอร์สก๊อตครับ
โอ
จะเห็นว่าผมใส่ชุดลายสก๊อตอยู่นะครับ
้
คือ
ก็เลยเป็นมิสเตอร์สกอต
ชื่อผมก็คือ มิสเตอร์สกอตตี้นะครับ เพราะพอดีว่ามิสเตอร์สกอตแม่งมีคนตั้งไปแล้ว
เป็น
ผมก็เลยต้องตั้งชื่อว่าสกอตตี้ครับ อ่า
โอ้เขามีปืน
เฮ้ยเขามีปืนว่ะชิบหาย
ผมว่านะครับการออกจาก safe zone ครั้งนี้ชีวิตเราอาจจะบรรลัยได้นะฮะเพราะฉะนั้น
แล้วทำไงดีครับ ผมว่าเราต้อง
เราทำการดับไฟฉายแล้ววิ่งหนีมันดีกว่า
ดับไฟฉาย โอเคครับ ดับครับ ดับครับ
ดับครับ
โกยเถอะโยม โกยแล้วโยม
โอ้
โยม โยม
คุณจะวิ่งเร็วกว่าผม
ไปแล้ว ไปแล้ว
ครับ
เขาตามมาหรือเปล่าครับ หลบหลังต้นไม้
ไม่ถามครับ
หลบหลังต้นไม้
คุณครับตอนที่แค่ผมมองเห็นตัวเองยังไม่เห็นเลยเนี่ย
<laughs> นี่หลังต้นไม้นี่ครับ นี่ครับ
โอ
ตาม้มาวะ
เกมนี้มันช่างทำตอนกลางคืนได้มืดจริงๆนะฮะ
อย่าตามมานะครับ ฉะนั้นเราส่องดูว่าเขาตามมาหรือเปล่า เขาได้หาเราไม่เจอ
และ <laughs> ส่องหาเขาใช่ไหมครับ
<laughs> โอ้เขาคงไม่ตามมาแล้วครับ
ผมว่านะ
โอเค เราไปที่
ไปตามทางของเราดีกว่านะฮะ
ล็อกกี้ฟอร์ดครับ ขณะนี้ในกระเป๋าเราดูซิว่ามีอะไรบ้าง อ่า มี
อืม
ไฟฉาย <laughs> ไฟฉายมันมีแบตหมดปะวะ
ไฟฉายแบตน่าจะไม่มีวันหมดนะครับ
อ๋อ แล้วนี่มีผ้าพันแผลครับ
ผ้าพันแผลซึ่งผมใช้ผิดกับมึงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ แล้วก็ <laughs> แล้วก็โซดาหนึ่งขวด แล้วก็อะไรวะ กรากราโนล่ากราโนล่า
แกโนล่าบาร์น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะครับ
โอเคครับ ยี่ห้อ ยี่ห้อกราโนล่านะครับ ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่ล็อกกี้ฟอร์ด โอเคครับ
ไปทำไมครับเราที่ฟอร์ด
ไปไปซื้อรถไงครับ รถฟอร์ด
หรือจอดทุย
ดูตาตังค์ยังมี โอ้ จะเห็นได้ว่ามีเกจของความหิวแล้วก็
อ่ากระหายน้ำนะครับ
ครับ หลอดซ้ายล่างครับ หลอดซ้ายเป็นหลอดแห่งความหิวโหย
นะครับ
หลอดขวาเป็นหลอดแห่งความกระหาย
ความกระหาย
ทั้งหมดนี้เราตายปะ
หมดแล้วน่าจะตายนะครับน่าจะไม่รอดนะครับคนเรา ถ้าหิวเนี่ยต้องกินครับ
นี่ครับ กี่โมงแล้วครับเนี่ย ตีตีสี่สิบสิบแปดนาทีแล้วครับ เกมนี้อ้างอิงเวลาจริงนะครับเหมือนกับ DayZ เลยครับ
อืม แต่มันช่างมืดอย่างนี้เช้ามืดเฮ้ยคุณหายไปไหนวะ
เดี๋ยวก็จะเช้าแล้วมั้ง ถ้าตีห้าผมว่ามันน่าจะจะสว่างกันแหละ
ก็จะมีพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะตีห้านะครับแล้วก็มีนะฮะตรงขวาบนนะครับที่จะเห็นเป็นรูปลูกตากับรูปหูนะครับ
มันคืออะไรครับ
อันนั้นผมชวมคืออะไรวะ
Captain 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 บรอเขาบอกว่าทุกคนเปิดไฟฉายเร็ว ถ้าอยากจะจะตั้งทีมกัน
Team up
team up
กูเปิดอยู่เนี่ยมึงอยู่ไหนอะ
ไม่เอาครับ เราไม่อยากทีมกับมันครับ เราไม่รู้จักใครเลยครับ
เราจะมาทีมกันสองคนนะครับ
ทีทีมสองคนที่ทรงพลังที่สุดเหรอครับ
ครับอ๋อตอนนี้ออกจาก safe zone แล้วนะครับสามารถเอาไฟฉายตีหัวกันได้แล้วนะครับ
ตีได้เหรอ อย่าตีนะครับตีชีวิตจะหาไม่นะครับ
อย่าตีกู
ตีอย่างนี้ครับ เหมือนเหมือนเขย่าไฟฉาย ไฟไฟฉายไม่ติด ไฟฉายไม่ติด
โอ้เป็นไฟฉายแม่เหล็กนะครับยาวแล้วสว่างขึ้นนะครับ
คุณจะส่องผมนะ มันมันมันแบบมันแสบตามากเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ตรงนั้นเลยแล้วกัน
เอาที่ฟอร์ดเลยแล้วกันนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวครับ ได้ยินเสียงปืนครับ
ต้องหมอบครับ
นั่นไง
นั่นไง
ใครใครยิงใครยิง
โอ้โห
ตอนนี้เราถึง <coughs> ถึงล็อกกี้ฟอร์ดแล้วนะครับได้ยินเสียงปืนอยู่นั้นด้วย
เรียกว่าใกล้ถึงล็อกกี้ฟอร์ดนะครับตอนนี้
คาดว่าน่าจะเป็น Survival หนึ่งคนกำลังยิงอยู่วะ
ไม่รู้ว่ายิงซอมบี้หรือยิงคนนะครับ
เราจะประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าของในสัมภาระในกระเป๋าเรานี่
คุณ
เยอะมากครับ
ไม่มีส้นตีนอะไร
<laughs> ตายไปนี่เสียดายเลยครับ
มิสเตอร์สกอตตี้ครับ
ครับ
คุณลองมองไปที่ถนนครับคุณจะเห็นนั่นคนหรือซอมบี้ครับ
ไหนวะ
นั่นน่ะ ตรงปลายต้นไม้อะ ถนนน่ะ
ทำไมคุณมองไม่เห็นวะ มันน่าจะเป็นซอมบี้นะครับ
อยู่นิ่งๆน่าจะเป็นซอมบี้นะครับ
มันจะส่องมันจะเป่าหัวเราไหมเนี่ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนตรงไหนก็ไม่รู้
น่าจะดังขึ้นมาในเมืองล็อกกี้ฟอร์ดนี่แหละครับ
ฉะนั้นของเนี่ยนั้นไม่ก็เอาไปเอาไปหมดแล้วดิ
อ้าว
เฮ้ยเสียงอะไร
เออ เกมนี้นี่ถ้าได้ยินเสียงอะไรประหลาดๆนะฮะ หมอบหมอบอย่างเดียวครับโอกาสรอดทางเดียวเลยนะฮะ
จะเห็นได้ว่าเวลาเราหมอบเนี่ยเกจสายตาด้านขวาบนมันจะลดลงครับ
มันจะลงต่ำนะครับลดลงต่ำยิ่งถ้าเราคานถ้าเราอยู่นิ่งๆเนี่ยไอ้เกณฑ์หูจะไม่มีเลยนะครับ
ไฟฉายอะไรวะเนี่ยแม่งส่องได้ไม่ไกลเลย
ส่องได้สว่างเหมือนกันนะคุณ
แต่ว่าไม่มีเสียงปืนแล้วอะ ลองลงไปดูครับ ตอนนี้ขณะนี้เวลาตีสี่สี่สิบสามนาทีแล้ว
โอ้คุณครับ บ้านหลังที่ใกล้เราที่สุดมีซอมบี้เดินอยู่ข้างหลังอยู่ประมาณโอ้อยู่สองตัวนะครับระวังนะฮะ
ฮะ ไหนวะ
ผ่านกำแพงข้างหน้าไปอะ กำแพงนะที่ไฟฉายกูส่องอะ
ไปบวกเลยครับ
บวกอะไรล่ะครับ
ระวังดีๆนะครับเข้าทางนี้เลยครับ ตรงนี้มีกำแพงพังอยู่ครับ
ในล็อกกี้ฟอร์ดนี่เขาจะมี skill พิเศษนะครับในการปีนรถและตีหัวซอมบี้นะครับ
มีด้วย
มีเดี๋ยวผมพาไป
ทำไมผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเสียงดนตรีเนี่ยครับ
ทำตัวเลยนะฮะ
เป็นสัญญาณว่าเราใกล้เจอซอมบี้แล้วใช่ไหม
แล้วคุณจะไต่กำแพงทำไม
เฮ้ยได้ยินเสียงคน คนสำลอก
โอ้ นั่นจะเป็นซอมบี้นะครับฉะนั้นเราต้องคานครับ
เอ้ยมีตัวหนึ่งครับ
โอ้
<laughs> กำลังเดินกำลังเดินดมดมกลิ่นบรรยากาศยามเช้าอยู่ครับ
ก็ มันมีสองมันมีสองตัวครับอีกตัวหนึ่งคุณน่าจะมองไม่เห็นคานมาฝั่งผมมันจะเห็นอีกตัวนึงครับ
จริงอะ
แต่ว่า
คานคานด้านข้าง
ได้เวลาคานถอยหลังแล้ว
เอ้ย ได้ข่าวว่า เยอะมากเลยนะเดี๋ยวขอซิด ขอวิดพื้นก่อน
<laughs>
อ๋อโอเค
ผมว่านะครับ
บ้านหลังนั้นเข้าได้ไหมครับ เข้าได้ครับ เฮ้ยอะไรนี่นี่อะไร
ได้
อุ้ย instant โอ้โหขนมครับ เฮ้ยผมว่าเข้า
โอ้รถสีแดง
เข้านี่ก่อนเลย restaurant เลยครับ
โอ้นี่อะไร
รีบเข้าเลยครับ
painkiller นะครับน่าจะเป็นยาแก้ปวด
แล้วนี่อะไรล่ะครับ เฮ้ย หมวก
โอ้ bag of chip
<laughs>
เอาหมวกอะไรมา
ได้หมวกแล้ว เยี่ยม
ตอนนี้ผมได้เลล็อกมาหนึ่งถุงนะครับ
โด นี่ครับโซดา
อะไรโซดา
เฮ้ยมาได้ยินเสียงมาเดินเรา ชิบหายแล้ว
ชิบหายละ
จะตีเอาเหรอบวกเหรอ อือ อือ
วิธีการบวกซอมบี้ที่ดีนะครับคุณก็ขึ้นรถสีแดงนี่เลยครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวก่อนไหนแดงไหน
แดงนี่เร็ว
แป๊บนึง <laughs> ตามไม่หยุดไอ้ เออเล็งตีหัวได้วะตีหัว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 
ๆนี่ครับ
ตายเดี๋ยวเออ เฮ้ยมันนี่
อย่าตายนะครับ
มันนี่
มานี่ดิ
คุณทำคุณคุณจะตีใส่อ้าว
อ๋อตังหล่นนะครับเก็บกันที่ร้อย
เฮ้ยตังอ้าวอดเก็บเลย
อันนี้คือตำแหน่งที่สามารถใช้ฆ่าซอมบี้ได้ดีที่สุดนะครับ
ล่อมันมาแล้วยืนวันนี้แล้วตีหัวมันอ่ะ
ใช่แล้วไม่เสียเลือดเลยครับ
เอาตี
เอามึงตีกูทำไม
ตีผิด
คุณยาครับเกมนี้เลือดมีจำกัดนะครับ
ใส่หมวก
ตรงนี้มีซอมบี้อีกหนึ่งตัวนะครับ
หมวกอ่าสามารถกัน headshot ได้ครับเยี่ยม
โอ้
การการโดนเอ่อ โดนดักเก็บได้ดีเลยครับ ส่วนใหญ่พวกหาเนี่ยไม่ชอบเล็งยิงหัว เฮ้ยบ้านหลังนี้ครับ
ผมว่าสอยซอมบี้ตัวนั้นก่อนไหมครับ
ผมจัดการเองครับ
ส่องไฟ ส่องไฟใส่มันครับ
ส่องไว้ครับส่องไว้ครับส่องไว้ครับ ส่องดีๆทำไมได้ยิน ไอ้ผู้
เอ๊ะ
ซอมบี้ตัวนี้มันเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ ทำไมได้ยินเสียงซอมบี้ผู้หญิงเอาแมงมาแล้ว
โอ้ รถคันนี้เลยครับคุณ
อื้อ อื้อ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 
คุณอย่าสู้อย่างนั้นเลยครับมันเสียเลือด
มันยังไม่เสียเลือดเลยครับเนี่ย
ทำไมมันไม่เสียวะครับ
ผมเมฟอะครับ
โอ้มันคนละชั้นกันจริง
นะ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงเลยเนี่ย
เราจะมาเข้าตรวจบ้านนี้นะครับ
ไอ้มีอีกตัวนึง คุณไปดูข้างนอกเนี่ยครับ
ไม่ไม่ดูครับ
เชื่อผมครับ นี่อะไรวะ
นี่ก็ น่าจะธนาคารนะครับ
ทำไมไม่มีของอะไรเลยวะ ผมว่ามีคนมาเก็บไปแล้วแน่เลย
โอ้แย่ครับ ถ้าคุณมีหมวกวะ
<laughs> ผมมือไว
มาแล้วครับ
เอ้าไหนวะเอาอยู่นี่อยู่นี่ อื้อ อื้อ อื้อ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 
อือ อืออือ ชึบ
อ้าว
ครับ
ทำไมคุณไม่ให้ผมครับ
เอ่อเก็บอย่างรวดเร็วครับ
ผมเป็นคนล่อตีมันนะเนี่ย
โอ้ผมเป็นคนเก็บของนะครับ
เป็นคนเก็บของ เดี๋ยว ขณะนี้ได้เห็นได้ว่า <coughs> เกจความหิวของเราเริ่มลดลงมาแล้วแล้วก็ความกระหายด้วยครับ
เริ่มลดแล้วนะครับ
เราต้องกินกระแทกโซดาไปหนึ่งหนึ่งดอก
กระแทกเลยเหรอ
ดิ้ง ความกระหายก็จะเพิ่มขึ้นเอ้ยจะลดลง
โอ้
กินอีก
ลดลงลดลงความอาหารลดลงนะครับความอิ่มน้ำเพิ่มขึ้นต่อไปมาสำรวจบ้านนี้กันนะครับ
กินอีก โอเคครับ รอผมด้วย
เป็นอีกหนึ่งบ้านที่ประตูเปิดนะครับเพราะว่า โซนพวกนี้เอ่อเกมนี้นะครับหลายๆบ้านประตูมันจะไม่สามารถเข้าได้นะเอ
คือมันทึบเอ้ยมันได้ยินเสียงวิ่งเราอะ
๊ โอ้ ม
ต้องขู่แห่
ี ผ้าพันแผลนะครับกับ แตนออมเล็ต
เฮ้ยมาแล้ว อื้ออื้ออื้อ มันตีข้างหลังมันนั่นแหละ
อือ
อื้อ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 
อือ อือ
อื้ออื้อ
มันนี่ครับ
อ้าว
เสือดอลลาร์
ทำไมคุณไม่ให้ผมอะครับ
ผมเป็นคนเก็บของไงครับ
แล้วผมเป็นคนตีมันนะ
เพราะคุณเป็นคนตีมาผมก็เก็บของเลย
เฮ้ยผมเจอที่หลบแล้ว
โอ้ ตอนนี้มิดชิด
เข้าไปไม่ได้วะ เฮ้ ไม่ใช่ว่าพวกมันตามหาเราอยู่นะ เฮ้ยเริ่มเช้าแล้วเย้กี่โมงแล้วครับ
เริ่มสว่างแล้วนะครับเย
ตี้ห้ายี่สิบ โอ้โห
เราจะมองอะไรเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
บ้านหลังนี้ไม่น่าจะเข้าได้ครับมันปิดมันทึบ หน้าต่างทึบงี้เข้าไม่ได้แน่นอนครับ
ตรงหน้าต่างแตกนะครับ มันมีรถคว่ำคันหนึ่งนะฮะ
เฮ้ยรถ รถความอยู่แสดงว่าต้องมีของหล่นด้วยครับเนี่ย มีซอมบี้ตัวหนึ่งคุณจัดการเลยครับ
มี มันมาแล้วครับ
คุณจัดการเลยครับ
ไม่จัดการครับ
ผมจะบอกวิธีให้คือคุณต้อง ตีมันก่อนที่มันจะ อื้ออื้ออื้อ
ผมต้องไปตีข้างหลังมัน
คุณจะตีอันหลังตีอันหน้ายังไม่สงสารมั้งเหรอเนี่ยอ๋อ
ระวังข้างหลังนะครับ
ฮะ
ระวังหลังครับ
จิบหาย
ชิบหายแล้ว
อย่าไปกลัวครับอย่าไปเก่ง
ตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่ล่อแหลมอ๋อ
เอ้ยรถจี๊ป
ในรถทหารน่าจะมีปืนนะครับ การที่ผมเดา
แน่ใจว่ารถทหารคุณ คุณดูข้างหลังคุณเนี่ยครับเอาชิบหายแล้ว ปีนขึ้นรถก่อน
ปีนขึ้นรถแล้วตีหัวตีหัว
มานี่ดิ ไอ้ลายสก๊อตลายสก๊อตสก๊อต
ตีหัว สซอมบี้ผมทอง
ใส่ชุด ใส่เสื้อชุดเดียวกันเดียวกันเดียวกัน ทำไมมันตายยากจังวะ
ต้องตีสองคนครับ
อื้อ
โอ้มันนี้
เงินครับ ทูน่าครับทูน่ากระป๋องครับ
กระป๋องใส่ทูน่า
สรุปในรถนั้นมีปืนปะ
โอ้
เฮ้ยปืนอ้าว
ปืน
ทำไมคุณขโมยผมงั้นนะ
เอะอะแล้วขึ้นรถก่อนเลยครับคุณ คุณอยู่ไหน
อยู่ไหนละ คุณยิงยิงเลย
ไม่เอาปืนกระสุนต้องตีหัวมัน ทำการเดี๋ยวจะทำการทดสอบปืนกับซอมบี้ตัวตำรวจนะครับตอนนี้ผมขอตีหัวมันให้ตายก่อน
ซอมบี้ตำรวจ คุณยิงมันเลยครับยิงหัวครับ
ระวัง
ยิงหัวเลยครับ
ไหนครับ
นี่ครับ
โอ้ เป็นปืนรัวปืนกลนะครับ
คุณปืน semi-auto เหรอ
semi-auto ครับกระสุนมีสิบเอ็ดนัดครับ
สิบเอ็ดนัดเลยเหรอยิงไปสองนัดแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
โอ้มันรัวเลยครับเมื่อกี้ไม่รู้กี่นัดครับ
เฮ้ย ประมาณเท่าไหร่อะไรมีคนมาถามราคาเกมครับเดี๋ยวแป๊บนึง ฟาดซอมบี้ก่อนครับ
โอ้
อื้ออื้อ
ตอนนี้ผมโดนซอมบี้ไล่อีกแล้วนะครับ
อื้อ
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง โอ้ปืนกึ่งอัตโนมัตินะครับดรอปทูน่า
ยิงนัดเดียวตายไหมครับ
นัดเดียวตายครับยิงหัว
เยี่ยม
แจ่มจ้อเลยอ่ะ
คุณ
ครับ
ให้ปืนผมมาเลยครับ
ให้คุณทำไมล่ะครับ ให้คุณยิงผมอ่ะ
ผมจะยิงคุณทำไมครับ
คุณเอาคุณก็เอา
เฮ้ยถ้าวิ่งแล้วมันจะได้ยินเสียงเรา
ตอนนี้เรามีปืนแล้วอย่าไปโกสิ่งใดครับเรามีอีกสิบนัดนะครับ
เยี่ยมสิบนัดเก็บไว้ยิงคนดีกว่าครับ
ได้เลยครับ
เจอใครยิงแม่งเลยครับเอ้ยรถบ้าน
จุย
รถบ้าน รถบ้านมีแต่ที่นอนครับ <laughs> ไม่มีอะไรหาอะไรเลย
มีที่นั่งคนขับด้วยนะครับ
ขับได้วะขับ
ขับได้ที่ไหนเรา
รถเช เอารถมันล้อหมด โอ้โห
โอ้ ตอนนี้เริ่มเหนื่อยและเริ่มหิวนะครับขออนุญาตรับประทานก่อน
แดก
โอ้ได้ทูน่ากระป๋องกับซุปมันฝรั่งเอ้ยซุปมะเขือเทศมานะครับ
ซุปมะเขือเทศ
แดก โอ้ อิ่มหนำสำราญ
ผมมียา antibiotic ด้วยครับ
อ้าว
มันเป็นยากัน
กันกลายเป็นซอมบี้เหรอครับ
เฮ้ย
กูไม่มีน้ำ
เสียงอะไรวะ ช่วยด้วยซอมบี้มายิงยิงยิง
เล็งก่อนเล็งก่อน
ยิงอือ
โอ้โห
โอ้คุณแม่นมากเลยครับ
นะครับ
ฉะนั้นผมจะให้คุณ
กระสุนเหลือเก้านัดแล้วครับ
ไม่ต้องไม่เป็นไรครับต้องไปหากระสุนเติมมาก็ได้ครับ
เมื่อไหร่จะได้ครับ
กระสุนโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ผมยังไงก็ไม่มีทางเดินฝ่าไปหรอกครับ
มันเยอะครับ
คุณดักเก็บทีละตัวเลย drop money เนี่ย
เนื่องจากจำนวนมันเยอะไปน่าจะไม่กระสุนน่าจะไม่เพียงพอนะครับ
คุณกลัวอะไรคุณคุณมีหมวกอยู่บนหัว
หมูปะ หมวกหัวคุณนะสิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วทางนี้คุณจะยิงนะอย่ายิงนะ รู้ไหมว่าคุณยิงข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้
เออ
กระสุนเหลือห้านัดแล้วครับ
ผมจะบอกว่าถ้ายิงเดี๋ยวแม่งไอ้พวกที่เหลือแม่งแห่กันมา
เอ้า คุณไม่รีบบอก มันแห่มาแล้วครับ
จริงเหรอ
ฉะนั้นเราต้องวิ่งนะ
เอ้ย เอ้ยข้างหลังข้างหลัง
ยิงได้ไหมครับ
อย่ายิงเลย อย่ายิงเลยครับมาลุมตีดีกว่าครับ เอออุ้ย ทำไมโดนตีวะ
นี่ผมโดนตีแบบบังเอิญไปหลายทีแล้วนะเนี่ย
นี่ถ้าเลือด
ตอนนี้เลือดเหลือแค่ต้นขานะครับ
ต้นขา ตอนนี้เลือดผมอยู่หัวไหล่เนี่ย
โอ้
มันตามมาวะ
ไม่ตามนะครับ
มีอยู่กลางถนนตัวหนึ่งครับ ช่างมัน
ต่อ
มันมาแล้วครับ
ไปเราจะมาแล้วครับ ผมต้องเปลี่ยนอาวุธเป็นแฟลชไลท์ก่อนนะครับ
เดี๋ยวจัดการเอง ร้องทำไมร้อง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 เล็งตีหัวตีหัวตีตีตีเอาตาย
โอ้
ฮะ ไม่ได้แดกเขาหรอก ขณะนี้เราจะไปไหนครับเนี่ย
ตำแหน่งต่อไปที่ผมอยากจะไปนะครับเราจะเดินตามไปตามถนนหลักนะครับอ่าถนนแปดสิบห้านะครับไปสู่ถนนเจ็ดสิบนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ แคมโพสซิตี้นะครับ
โอ้ ไปแคมโพสซิตี้เลยเหรอ
ไปที่นั่นเลยครับ
ผมได้ยินมาว่าแคมโพสซิตี้นี่เป็นแหล่งรวมของ ปุถุชนทั้งมวลเลยนะเนี่ย ถ้าคุณไปคุณโดนคุณโดนยิงทำไงอ่ะ
โอ้ทันทีที่เรา มีปืนครับเราอย่าไปกลัวครับ
มีปืน
มี
ปืนเหลือกระสุนกี่นัดครับ
เอ่อตอนนี้อยู่ที่เอ่อห้านัดครับ
โอ้เยอะมากไม่เป็นไรครับ
เยอะมากครับเราเพียงพอที่จะฆ่าคนได้ถึงห้าคนทีเดียวเชียวเลยนะครับ
ต้อง
โอ้โหโดนหัวนะ
ต้องยิงโดนหัวด้วยแล้วถ้าเขามีหมวกแบบผมอะครับ
โอ้ <laughs> ไปฉายตีมาเลยครับ
ไอ้ฉายกองแกงนะตีหมวกกันนะ
ตีหมวกมัน ทุบ
โอ้
รับรองครับมันต้องหมื่นเสียงหมวกตายแน่นอนครับ
โอเคเราลองเดินไปทางทางถนนก่อนเดี๋ยวตัดภาพไปที่ถ้าถึงแคมโพสแล้วจะถ่ายอีกทีแล้วกันครับ
ครับผม
ถ้าเจออะไรตามทางเดี๋ยวก็เดี๋ยวได้ดูกัน เฮ้ยนี่ป้ายอะไรครับ
ป้าย speed limit ครับ
หมายถึง ห้ามห้ามวิ่งเกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ
ถูกต้องแล้วครับเราห้ามวิ่งเลย
ใคร ใครแม่งวิ่งเกินห้าสิบวะ
โอ้ เดี๋ยวนะผมจะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดให้คุณดูนะครับ มันมันน่าจะ <laughs> ไม่ถึงกิโลเฮ้ยซอมบี้หรือคน
ไหน
ข้างหน้า
ไหนครับ
น่าจะเป็นซอมบี้นะครับยืนท่าเปื่อยๆเปื่อยๆแบบนี้นะฮะ
ดักเก็บเลยครับอะไรนะ
คานเข้าหาซอมบี้
เพื่อเพื่ออะไรนะ
เพื่อที่ซอมบี้จะไม่รู้ตัวครับ
ซอมบี้มันอยู่ห่างมึงเป็นกิโลเลยมึงมามาคาดดิ แม้แต่มดข้างหน้ายังไม่รู้ตัวเลย ไร้สาระแล้วต้องวิ่งเข้าใส่แล้วนั่นมาแล้ว
โอ้
มาละ ทำไมหน้าตาแปลกๆทำไมจมูกไม่มีอ่ะไปทำดั้งมาด้วยนะอืออือ อุ้ยเอ้ยมันตีโดนกันเองอ่ะ
อ้าวขอโทษครับ
โอ้เลือดเหลือตรงท้องนะเนี่ยคุณเล่นแบบนี้นี่ชีวิตอยู่ไม่ได้ไกลนะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับผมอยู่ต้นขาเพราะว่าซอมบี้ถ้าลุมกันตีนี่ต้องตีคนเดียวนะครับตีกันสองคนนี่เจ๊งบงนะฮะ บิ๊ก
นี่เป็นนี่ป้ายอะไร Bigfoot Crossing
Bigfoot crossing เขาบอกว่าระวังบิ๊กฟุตข้ามถนนครับ
บิ๊ก มี Bigfoot ด้วยเหรอ
เพราะ บิ๊กฟุตด้วยอ่ะไม่น่าใช่มั้ง
มีซอมบี้บิ๊กฟูดวะ ขณะนี้เราถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหเดินมาตั้งนานนะเพิ่งถึงสามแยกหนองจอก
สามแยกหนองจอก
<laughs> เราต้องเดินผ่านไปอีกสามแยกหนึ่งแล้วก็เลี้ยวขวาไปจะเจอแคมโพสซิตี้ครับ
โอ้อีกตั้งไกลเลยนะครับ
ถึงถนน Route Route เจ็ดสิบโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย
จริงๆที่เราเดินช้าเพราะว่านี่เขา speed limit เราอยู่นะครับ
นี่อะไรครับเนี่ย
หินครับ
โอ้ย นึกว่าใครนอนตายอยู่ <laughs> โอ้โห
โอ้
เพิ่งถึงสามแยกเม่งจ่ายอีกกี่ปีจะถึงวะเนี่ย แม่งมีแต่ป้ายเลยห้าม
โอ้คุณ
ห้ามวิ่งเกินห้าสิบ
รอโบกรถเมล์ได้
ฮะ
ลองโบกรถเมล์ได้ไหม
อะไรนะ
รอโบกรถเมล์ได้ไหมเนี่ย
โบกรถ มันจะมีรถเมล์ให้มึงไหมเนี่ยขณะนี้เวลาหกโมงสี่สิบหกนาทีครับเฮ้ยโอ้โห เริ่มเห็น
โอ้โห
เริ่มเห็นความศิวิไลแล้วครับ
เล่นเริ่มเห็นตึกสูงนะครับแต่ตอนนี้ผมกำลัง
ดูครับโอ้โห
นอนพักอยู่ครับคุณมันเหนื่อย
เหนื่อยแล้วก็ตีหัวแห้งเลย
วิดพื้นเหรอ
ไร้สาระครับกูจะถึงแคมโพสแล้วเนี่ยที่เมืองแห่งความฝันแล้วเนี่ย
ถ้าเราเข้าแคมโพสครั้งแรกได้นี่ผมจะสอยหัวคนเป็นคนแรกเลยนะฮะ
ซอยใครอะ
ยิงมันเลยครับใครมีปืนนะครับ
เข้าไปอาจจะเจอลีเอเวอเรสต์ก็ได้นะครับ อาจจะเจอลีออนเอสเคนเนดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเจอลีออนนี่ผมอยากจะจับมือแล้วขอลายเซ็นเขาจริงๆเลยนะครับ
ผมขอจับตูดแล้วกันนะครับผมว่าหลีกเลี่ยงการปะทะก่อนนะครับ
ได้เลยครับตอนนี้เลือดผมเหลือต้นขาเนี่ยการปะทะครั้งต่อไปอาจจะส่งผลต่อชีวิตได้เลยนะครับ
ไม่แน่แต่มี sniper อยู่บนตึกสูงก็ได้นะ
อืม ถ้าเขามี sniper ที่จะส่องหัวผมขนาดนั้น
<laughs>
ยอมเลยครับเพราะเดินผ่านซอมบี้ห้ามวิ่งนะครับไม่งั้นมันจะกัดเรา
มันไม่กัดแต่ซอมบี้เกมนี้มันกัดนะครับ
ไม่รู้ครับมันตบครับ
<laughs> เดิน เดินเข้ามาแม่งตบตบตบเจ็ดในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว
ถึงแคมโพสแล้วนะครับตอนนี้เราจะมานอนจับเข่าคุย
ใช่ครับ จะโชว์ความเป็นมิตรภาพ
มิตรภาพครับ
โดยการหม่งกันเงี้ยหัวล้านชนกัน
คุยพื้น
นี่ครับ City Limit
ถุย
อะไรคือ City Limit
ไม่รู้ครับสามร้อยสามพันสามร้อยฟีต
นี่คือเมืองแคมโพนนะครับเมืองแห่งความศิวิไลครับ เห็นตึกไหมครับ
ตึกนี่โอ้โหนี่คุณเรียกศรีวิไลแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ทำไมมันผุพังขนาดนั้น
ศิวิไล
เราใกล้ก้าวเข้าสู่เมืองคอมอ่าคอมโพสแล้วนะแคมโพสแล้วนะครับ
แคม แคมโพสครับเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราเดี๋ยว part หน้าเราจะมาดูกันว่าในเมืองนี้จะมีอะไรครับ
นะครับแล้วก็ลองดูกันว่านะครับว่าเราจะรอดชีวิตไปได้อีกกี่วันนะครับ
กี่วันขณะนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ด สิบสี่นาทีครับก็พอ login login เข้ามาเล่นใหม่มันอาจจะดึกแล้วก็ได้นะ
อาจจะเป็นเอ่อช่วงกลางคืนนะครับซึ่งอาจจะโดน sniper สอยหัวได้นะฮะ
ครับ
นะครับเราจะมา planking กลางถนนกันนะครับ
แพงกี้โดนรถเหยียบหรอก
ดึบ
คงไม่ คงไม่มีใครขับรถผ่านมาแถวนี้อะ
นอนรอเลยครับถ้าขับรถผ่านนะฮะผมจะติดรถไปด้วยเลยนะครับ
ตี
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงเลยจิ้วจิ้ว
เฮ้ย เสียงปืนเสียงปืน
ไหน
เสียงปืน
ปืนอะไร
จริงๆ
อะไรไม่รู้กูวิ่งก่อน
เสียงปืนจริงๆ
เสียงจิ้ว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 นะ
ไม่ไม่ได้เสียงจากปากกระบอกปืนนะเสียงกระสุนบินผ่านน่ะ
เฮ้ย
จริงๆนุ้ย
กูก็ได้ยิน
จริงๆนุ้ย ชิบหาย
เราต้องหาทางเข้าเมืองทางอื่นแล้วนะสะพานสูงอันนี้น่าจะไม่เป็นประโยชน์แล้วนะครับ
แอบหลังต้นไม้ครับ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเอาหัวจุ่มเข้าไปในต้นไม้ครับมันมันจะได้ยิงหัวเราไม่ได้
เออ หัวฝังเข้าไปในต้นไม้นะ
โอเค โอเคเราจะอ่าจบ part นี้ไปเดี๋ยวเพียงเพียงเรื่องกันซีกันให้ได้เจอปืนครับ
ถ้าเจอปืนนะครับ